กำหนดจิตแล้วก็ดูลมหายใจตนเองนะ แล้วก็ทำความเข้าใจในสิ่งที่แม่พูด ในสิ่งที่แม่สอน แต่ถ้าเกิดเรา ฟังไปด้วย แล้วก็นั่งสมาธิไปด้วย แล้วก็คิดตามได้ ก็ขอให้ พิจารณาว่าการที่เราตั้งมั่นตั้งใจในการที่เราเป็นคนดี มีศีลธรรม เป็นคนที่ไม่พูดจาโกหก มีสัจจะในตนเองเนี่ย และเราเป็นคนที่เรียกว่าไม่เกเร ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร ไม่ว่าร้ายใคร แต่ทำไมมันมีเหตุที่ว่ามีคนเกลียดเรา ว่าร้ายเรา ทำร้ายเรา ให้พิจารณาเป็น ข้อธรรมตรงนี้ก็คือว่า มันเป็นความจริง มันเป็นสัจธรรม เราต้องเห็นในมุมสองด้าน มีคนรักเราก็ต้องมีคนเกลียดเราเป็นธรรมดา ถ้าเรามีแต่คนรัก ไม่มีคนเกลียด มันไม่มีความสมดุลในธรรมชาตินะ เข้าใจไหมลูก เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ามีคนรักเรา คนชื่นชมเรา เราย่อมยินดี และมีความสุข แต่พอเมื่อไร ที่เรารู้ว่า มีคนไม่ชอบเรา นินทาเรา ว่าร้ายเรา อิจฉาใส่ร้ายเรา พอเรารู้ปุ๊บ เรา ไปรับฟัง ฟังจากหู แล้วมากระทบใจ และมาทำลาย สภาวะจิต ของเรา ให้มีอาการหวั่นไหว มีอารมณ์เรียกว่าขุ่นมัว มีความทุกข์เข้ามากล้ำกลาย แต่ถ้าเกิดเรา เราใช้อารมณ์ตรงนั้น มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบมีความโกรธ อารมณ์โกรธมันจะเป็นเรียกว่าอกุศลกรรม มันจะเป็นมารในตัวเอง และจะทำลายตัวเอง จำไว้นะ แต่ถ้าเกิดเราเข้ามา เอาเข้ามาคิดพิจารณา มีสติ ใช้ปัญญา เราจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นน่ะ มันเป็นกรรม ผล ผลที่ได้รับนั้นเป็นตัวเขาเอง เขาว่าร้ายเรา กรรมตกกับเขา เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า เราก็ให้อภัยซะ ใน ในสิ่งที่เขาไม่รู้ ในสิ่งที่เขามีกรรมอยู่ แล้วก็แผ่เมตตาซะ ถือว่าเราและเขาอาจจะมีกรรมร่วมกันมาในอดีตชาติ ก็เลยต้องมาจองเวร ต้องมาทำร้ายเราแบบนี้ เราอาจจะเคยว่าเขามาในอดีต เราอาจจะเคยทำร้ายเขามาในอดีต เขาก็เลยมาทำร้ายเรา เมื่อเรายอมรับได้และเข้าใจ ไม่ไปสานต่อ ไม่ไปผูกกรรมต่อ มันก็จบกันในชาตินี้ไงลูกนะ เข้าใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ฝึกตนเอง แล้วก็ฝึก เรียกว่าฝึกเมตตา ฝึกให้อภัย ฝึกการไม่โกรธ ลดละปลดโทษในใจเรา แล้วก็แผ่เมตตา มีจิตที่เรียกว่าให้อภัยได้ และให้โอกาสทุกๆคนได้ และให้โอกาสตัวเองในการที่จะทำความดี ที่เรามีความ เห็น เห็น ในกรรมของคนอื่น แล้วเราให้อภัยเขาได้ อันนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะลูกนะ สาธุ